มาดูช็อตเด็ด โอ้ มีโดดนะครับ ช็อตเด็ด ช่างนิดแปะจรังนะครับผม มีโดด มีโดดครับ <laughs> พี่น้อง ช่างนิดแปะจรัง <laughs> โอ้ นี่ขึ้น ตรงมุมนี้ขึ้นสองสามทีแล้วเนี่ย เอามาดูครับ ช่างนิด เมื่อกี้เห็นโดด เห็นตัวแล้วครับผม <laughs> รอชมเด้อนะครับพ่อแม่พี่น้อง หอยคันเยอะครับผม โอ้ ลอยเกลื่อนเลยพี่น้องนะครับ แต่เป็นอุ๊ชิตับนะครับ โดนแพ้ผิวนะครับ เอา ผัวหว่านเมียสาว <laughs> ไอ้ยะ ผัวหว่านเมียสาว <laughs> ช่างนิด อุ้ย ดูขึ้น ปลาดุกขึ้นบ่นั่นน่ะ อ่ะ เดี๋ยวลุ้นนะครับ ผัวหว่านเมียสาว <laughs> คลิปนี้ บายช่างนิด
โอ้ย ไม่เคย ไม่เคย เพิ่งนี้แหละ
<laughs> ตัวนิดแต่หว่านแหยังใหญ่นะครับ 13 ศอก 13 ศอกครึ่งอย่างเงี้ยครับพี่น้องนะครับ หว่านแหเก่งมากนะครับ ช่างนิดนะครับผม เอาไปดูครับผมนะครับ ปีใบนะครับ ว่าแปลว่า 2 ถึง 3 ตัวนะครับ ปีก็สองตัวนะครับ ใบก็สามนะครับผม อ๋อ ปีใบ โอ้ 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 ดังโอ้แล้วครับผม ดังโอ้แล้วอะ โอ้ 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 ช่างนิด เอา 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 โอ้ อู้ นู่น หนึ่งตัว เงียบ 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 สองตัว สาม สี่ ห้า โว้ อุ้ย อุ้ย ห้าหกตัวนะครับ ช็อตเด็ดนะครับผม ช่างนิดแปะจรัง
ยกก่อน
พี่น้องเอ้ย
เอาให้เมียยก
อุ้ย ตัวกิโลกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัว อุ้ย ตะเพียน
หก เจ็ด เจ็ด เจ็ด
สุดยอดนะครับ เอา เร่งรีบ เร่ง เร่งรีบนะครับผม
งวดนี้เจ็ดมาอีกแล้ว
นะครับผม นี่ ผัวหว่านเมียสาว <laughs> สุดยอดครับผม
ห้ามลืมนะครับ 76